ทางกายนะฮะเป็นเรื่องของการสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อเอวและหลัง ส่วนประโยชน์ทางใจเนี่ยเป็นเรื่องของการช่วยให้เรามีความฮึกเหิมมีกำลังใจมีความมั่นใจในตัวเอง อาสนะต่อไปในกลุ่มอาสนะท่านอนคว่ำใน Standard Series ของหัตถราชาโยคาสม เรียกว่าภุชงคาสนะ ภุชงคาสนะเนี่ยเป็นอาสนะที่เป็นที่นิยมมากนะฮะแล้วก็เป็นอาสนะที่มีความสำคัญมากประโยชน์ของเขาเนี่ยทางกายนะฮะเป็นเรื่องของการสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อเอวและหลังรวมไปถึงกล้ามเนื้อไตรเซปด้วยนะฮะส่วนประโยชน์ทางใจเนี่ยเป็นเรื่องของการช่วยให้เรามีความฮึกเหิมมีกำลังใจมีความมั่นใจในตัวเอง แต่คราวนี้มีเรื่องที่ต้องเรียนว่า หลายครูโยคะเนี่ยก็จะมีวิธีการ ทำภุชงคาสนะหลายแบบ สำหรับผมผมจะขอนำเสนอภุชงคาสนะแบบที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะ ลองดูครับเราจะมาเริ่ม ทำความเข้าใจนะฮะด้วยการนั่งคุกเข่าแบบวัชราสนะแบบนี้คุกเข่าแบบญี่ปุ่นหรือแบบเทพธิดานะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไถมือไปข้างหน้า แขนสองข้างและมือเนี่ยนะฮะจะห่างกันเท่ากับความกว้างของหัวไหล่ลองดูนะครับ นะฮะแขนตึงนะครับ หน้าผากติดพื้น เมื่อเรารู้ว่าแขนเราตึงแล้วยืดสุดแล้ว มือสองข้างห่างเท่าความกว้างของหัวไหล่แล้ว เราจะ มืออยู่กับที่นะฮะ เราจะยกตัวขึ้นมา แล้วพังภาพไปข้างหน้า มืออยู่กับที่นะครับ ท่านสังเกตดีๆตอนนี้มือ ผมนะฮะจะอยู่ใต้ราวนมแล้วนะฮะ และเดี๋ยวเวลาตอนขึ้นภุชงเดี๋ยวผมขึ้นภุชงเร็วๆให้ดูนะ ขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ ท่านดูดีๆ ข้อมือผมอยู่ใต้หัวไหล่เห็นไหมครับ อยู่ใต้ไหมครับทีมงาน อยู่นะครับ ทำไมถึงปลอดภัยแบบนี้นะฮะเพราะมันเป็นการส่งน้ำหนักนะครับของตัวเราเนี่ยจากหัวไหล่ผ่านข้อศอกผ่านข้อมือลงไปยังพื้น ตรงๆนะฮะถ้าไหล่ล้ำมืออย่างนี้ นะครับมันกดข้อมือนะฮะกดมุมนี้ของข้อมือโอ้อย่างนี้มีสิทธิ์ที่จะเจ็บเอ็นข้อมือได้ ส่วนถ้าเกิดว่ามือล้ำไหล่ ดูนะฮะ หลังหักนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สมควรก็คือ ให้ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ นะฮะอ่ะคราวนี้ ถ้าตาม Standard Series ของหัตถราชาโยคาสมนะครับ มันจะค้างอยู่ที่ท่านอนคว่ำใช่ไหมฮะ นะครับ จบที่ท่าทวิบาทาชลภาสนะ นะครับ เราก็มาเลยมืออยู่ใต้ราวนมนะครับ ข้อศอก หนีบอยู่ชิดลำตัวไม่แบะออก ทำไมล่ะ เพราะถ้าเกิดข้อศอกเราแบะออกเนี่ย เดี๋ยวอีตอนขึ้นเนี่ย เรามาอัด ข้อมือนะครับ ด้านนี้อีกไม่ได้ เราต้องเอาข้อศอกชิดลำตัว นะครับ อ่ะ ส้นเท้านะฮะแยก ปลายเท้าชิด ทำไมส้นเท้าแยกทำไมเราไม่พยายามเอาส้นเท้าชิดติดกันไม่เป็นไร เพราะว่าตอนที่เราขึ้นมาเนี่ย ส้นเท้ามันแยกโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะครับอ่ะคราวนี้จังหวะหายใจทำยังไงนะฮะ โอเค ใหม่นะฮะ หน้าผากติดพื้น มือสองข้างวางข้างราววางใต้ราวนม หนีบข้อศอกชิดลำตัว ส้นเท้าแยกปลายเท้าชิด หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาเล็กน้อย โดยที่ไม่ใช้มือนะไม่ใช้แขนนะยกตัวขึ้นมาเล็กน้อยอันนี้เริ่มออกกำลังหลังแล้วนะครับ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมา แล้วส่งด้วยแขนให้ตึง หายใจออกย่อศอกชิดลำตัวกดไหล่ชูคอหน้ามองตรง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆบางคนอยากจะเงยหน้า เงยได้ นะครับทำได้ทั้งสองแบบ 3-6 ลมหายใจ จากนั้นหายใจเข้าสู่ยืด หายใจออกค่อยๆงอศอกหมอบลงไปใหม่หน้าผากติดพื้น หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆดูอีกครั้งนะครับ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมา แล้วส่งด้วยแขนให้ตึง หายใจออกย่อศอกชิดลำตัวกดไหล่ชูคอหน้ามองตรง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆการย่อศอกชิดลำตัวแบบนี้ได้ไตรเซปนะฮะอย่างที่เรียนไปตอนต้น เข้าสู่ยืด ออกพักค่อยๆงอศอกแล้วหมอบลง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆและนี่ก็คือภุชงคาสนะท่าซุปเปอร์ฮิตในวงการโยคะของเราสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับขอบคุณครับ